สำหรับชื่อของนกชนิดนี้ที่ผมออกเสียงว่าคาวาอิโอโอผมเองก็ไม่แน่ใจว่าจะออกเสียงถูกหรือไม่ เพราะมันเป็นภาษาของคนท้องถิ่นในฮาวาย ถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และสำหรับในเรื่องนี้ผมจะขอเรียกสั้นๆว่านกคาวายก็แล้วกัน โดยนกชนิดนี้เป็นสมาชิกตัวสุดท้ายของนกในสกุลโมโฮ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 4 ชนิด และทั้งหมดก็สูญพันธุ์ไปอย่างสมบูรณ์แล้ว และเจ้านกคาวายก็ถูกประกาศให้สูญพันธุ์เป็นชนิดสุดท้ายในสกุลของมัน แล้วก็มีนักวิจัยที่โชคดีพอที่สามารถบันทึกเสียงของนกคาวายตัวสุดท้ายของโลกเอาไว้ได้ และในเรื่องนี้จะมีเสียงของนกชนิดนี้ให้ฟังกันด้วย ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับ นกคาวาอิโอโอคืออะไร นกคาวายเป็นนกขนาดเล็กที่มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าโมโฮบาแคตัส เป็นนกที่พบได้เฉพาะบนเกาะคาวาย ซึ่งเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของหมู่เกาะฮาวาย ในอดีตนกชนิดนี้พบได้ทั่วไปบนเกาะ จนในช่วงต้นของศตวรรษที่ 20 ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อสภาพของเกาะเสื่อมโทรมลง เนื่องจากการเพิ่มจำนวนของสัตว์ผู้ล่าชนิดใหม่ เช่นหนู พังพอน โรคที่มากับยุง และการตัดไม้ทำลายป่า ด้วยเหตุนี้นกคาวายจึงลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว จนมีการพบเห็นครั้งสุดท้ายในปีคศ 1985 และได้ยินเสียงของนกคาวายเป็นครั้งสุดท้ายในปีคศ 1987 และนี่คือการสูญพันธุ์ของนกทั้งสกุลเพียงครั้งเดียวของนกในยุคปัจจุบัน หรือก็คือนับเป็นครั้งแรกที่มีนกสูญพันธุ์ทั้งสกุลในรอบ 500 ปีสำหรับนกคาวายถือเป็นนกประจำถิ่นที่มีขนาดเล็กที่สุดที่พบได้ในฮาวาย มันยาวเพียง 20 เซนติเมตร มีหัวปีกและหางเป็นสีดำท่อนบนที่เหลือเป็นสีน้ำตาลละเลื่อ ลำคอและอกจะเป็นสีดำแต่จะมีแถบสีขาว ซึ่งโดดเด่นเป็นพิเศษในตัวเมีย มีขนสีเทาเป็นกระจุกอยู่ที่ใต้โคนปีก ส่วนจะงอยปากและขาจะเป็นสีดำ ขนที่ขาจะเป็นสีเหลืองทอง นกคาวายขึ้นชื่อในเรื่องเสียงร้องที่ไพเราะมาก แต่เสียงของมันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เช่นกัน แต่โดยรวมแล้วมันจะคล้ายกับการเป่าขลุ่ยต่อไปเป็นประวัติการบันทึกเสียงของนกคาวายตัวสุดท้าย ในปีคศ 1983 จอห์น ซิงค็อก นักอนุรักษ์ได้ถ่ายภาพของนกคาวาย ซึ่งคาดว่าจะเป็นนกตัวสุดท้ายที่เหลืออยู่บนโลก และมันก็เป็นนกที่อาศัยอยู่บนเกาะคาวาย และเขาก็ได้บันทึกเสียงร้องของมันเอาไว้ได้ ตามรายงานของหอสมุดแห่งชาติอังกฤษ นกในบันทึกคือนกคาวายตัวสุดท้ายที่ไม่ได้พบเห็นมานาน มันเป็นนกตัวผู้ที่กำลังร้องหาคู่ของมัน แต่น่าเสียดายที่คู่ของมันได้ตายลงไปเมื่อปีก่อน ระหว่างที่เกาะโดนพายุถล่ม และนี่คือเสียงของนกคาวายตัวนั้น ประวัติการสูญพันธุ์ของนกคาวาย ในธรรมชาตินกคาวายเป็นนกที่ชอบทำรังในหุบเขาที่ปกคลุมไปด้วยป่าที่หนาทึบ และญาติของมันทั้งหมดก็สูญพันธุ์ไปก่อนแล้ว พวกมันเจอปัญหาใหญ่จากยุงที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก จนประชากรของนกคาวายต้องล่าถอยไปอยู่ในพื้นที่สูง ซึ่งเป็นพื้นที่ขนาดเล็กกว่าถิ่นที่อยู่เดิมของมันมาก แถมยังเกือบจะไม่มีพงไม้ เลยทำให้เหล่านกคาวายไม่สามารถสร้างรังได้เพียงพอ ทั้งนี้นกคาวายถูกเร่งให้สูญพันธุ์เมื่อมีพายุ2ลูก ซึ่งพัดถล่มเกาะคาวายห่างกัน 10 ปี โดยพายุชื่ออิวะเกิดขึ้นในปีคศ 1982 และพายุอินิกิก็มาถึงในช่วงปีคศ 1992 และด้วยเหตุนี้ทำให้ต้นไม้ถูกทำลายเป็นจำนวนมาก และโพรงซึ่งเป็นรังของนกคาวายก็ถูกทำลายลงเช่นกัน ในปีคศ 1960 ได้มีการสำรวจประชากรของนกคาวายอย่างจริงจัง ซึ่งผลก็คือมีเหลืออยู่แค่ 34 ตัวเท่านั้น จนในปีคศ 1970 ก็มีการบันทึกเสียงของนกคาวายได้ 1 ตัว และในปีคศ 1981 ก็พบนกคาวายเพียง 1 คู่เท่านั้น จากนั้นในปีคศ 1985 ก็มีการพบนกคาวายตัวผู้ ซึ่งคาดว่าจะเป็นตัวสุดท้ายบนโลก และในปีคศ 1987 ก็มีการบันทึกเสียงของนกตัวนี้ได้ หลังจากนั้นก็ไม่เคยพบเห็นนกคาวายอีกเลย และมันก็ถูกประกาศให้สูญพันธุ์อย่างเป็นทางการ ซึ่งปีที่ระบุคือคศ 1987 แต่ในบางแหล่งข้อมูลจะเป็นปีคศ 2000 เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องเพลงสุดท้ายของนกคาวายตัวสุดท้ายของโลก และก็อย่างที่เห็นในคลิปอาจจะมีโลโก้โผล่มาให้เห็นบ่อยหน่อย นั่นเพราะเรื่องที่ผมสร้างถูกขโมยไปใช้ที่อื่นเยอะจริงๆ และสุดท้ายก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย